ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน QR Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ 62 มานา พรั่งพรู เมื่อได้ยินประตูปิดซูเย่นั่งสักครู่จากนั้นเขาก็คว้ากริชด้วยมือข้างหนึ่งและอีกมือหนึ่งถือกระเป๋าเงินและเดินเข้าไปในห้องนอนอย่างรวดเร็วเขาวางของที่ริบได้จากสงครามไว้ด้วยกัน ซูส300เหรียญทองกริชวิเศษและแหวนวิเศษ มูลค่ารวม 1,200 ทองคำอินทรี ซูเย่จ้องมองที่สงครามที่ริบมาได้และคิดต่อไป หลังจากนั้นไม่นานเขาก็คว้าทุกอย่างหลับตาลงและเข้าไปในพื้นที่ซากปลักหักพัง พื้นที่ซากปลักหักพังก็ไม่ต่างจากเมื่อก่อนแสงสีขาวก่อตัวเป็นกำแพงชั้นนอกและมือของรูปปั้นหัวขาดขนาดใหญ่ก็ห้อยลงมาแท่นบูชายืนอยู่ตรงนั้น ใต้แท่นบูชาอินทรีทองคำ100เหรียญที่เขาได้รับจากเคเออร์ตันยังคงอยู่ที่นั่น คราวนี้ข้าสามารถทดสอบผลกระทบของแท่นบูชาได้แม้ว่าอาจจะมีการสูญเสียบ้างแต่ยิ่งข้ารู้รายละเอียดหน้าที่ของแท่นบูชาได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ซูเย่คิดในใจและเดินไปที่ด้านข้างของแท่นบูชาเขาถือถุงเงินใบใหญ่ไว้ในมือซ้ายแล้วโยนอินทรีทองคำลงบนแท่นบูชาทีละเหรียญ 1 2 3 จนถึงเหรียญทองที่ 99 ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากแท่นบูชา ซูเย่ถือเหรียญทองที่ 100 และโยนมันลงบนแท่นบูชา กริ๊งพร้อมกับเสียงที่คมชัดของเหรียญทองที่ตกลงบนแท่นบูชาหยก เหรียญทองแต่ละเหรียญก็เปล่งแสงสีขาวออกมาเล็กน้อยและรวมเข้าด้วยกันเป็นหมอกสีขาวเจาะเข้าไปในแท่นบูชา ทันใดนั้นวงแหวนแรกของแท่นบูชาก็เปล่งแสงสีขาวจากนั้นแสงก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อตัวเป็นกรวยของแสงที่บางที่ด้านล่างและหนาที่ด้านบน ภายในแสงสว่างวิญญาณพรสวรรค์สี่ตนก็ปรากฏตัวขึ้น เหมือนเมื่อก่อนวิญญาณพรสวรรค์แต่ละตนมีร่างกายที่โปร่งใสมันมีขนาดเท่ากับนิ้วก้อยและมันงอตัวในยามหลับสนิทโดยกอดอกตัวของมันมีปีกโปร่งใสคู่หนึ่งซึ่งดูเหมือนแมลงปอ สายตาของซูเย่กวาดสายตาไปทั่ววิญญาณพรสวรรค์ทั้งสี่และเขาก็ไร้ความรู้สึก หนึ่งคือลายมือที่สวยงามซึ่งสามารถทำให้งานเขียนดูดีขึ้นได้ อีกประการหนึ่งคือเสียงพิณซึ่งสามารถเสริมความสามารถในการเล่นพิณได้ อีกประการหนึ่งคือท่าทางที่สง่างามซึ่งสามารถปรับปรุงรูปลักษณ์ร่างกายและความสามารถพิเศษ อันสุดท้ายคือท่าทางที่คล่องแคล่วซึ่งเป็นพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวที่ไม่ใช่ศิลปะมันเป็นของพรสวรรค์ด้านร่างกายต่อสู้ซึ่งสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลบเคลื่อนไหวและตอบสนองในพื้นที่เล็กๆไม่มีสติปัญญาหรือพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ ดีมากข้าจะทดลองอีก ซูเย่ไม่ลังเลที่จะก้มตัวหยิบเหรียญทองทั้งหมดแล้วย้ายลงจากแท่นบูชา แสงของแท่นบูชาไม่ได้หายไปและวิญญาณพรสวรรค์ก็ไม่เช่นกัน ซูเย่มองเหรียญทองอย่างระมัดระวังและพวกมันทั้งหมดก็มืดลงกว่าเมื่อก่อนเล็กน้อย ซูเย่เปรียบเทียบพวกมันอีกครั้งและผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมแม้ว่าจะไม่ชัดเจนนัก แต่สิ่งเหล่านี้ก็อ่อนกว่าเหรียญทองที่ไม่เคยอยู่บนแท่นบูชาจริงๆ กล่าวอีกในหนึ่งขีดจำกัดต่ำสุดของแท่นบูชานี้คืออินทรีทองคำ100เหรียญซึ่งเทียบเท่ากับ1 ใน 3ของทรัพย์สินของตระกูลข้า นอกจากนี้ยังเป็นการกลับชาติมาเกิดของผีที่หิวโหยทำบุญเสร็จแล้วไม่คืน ที่แย่กว่านั้นคือมันจะไม่ให้พรสวรรค์ที่ข้าต้องการแก่ข้าเลยข้าต้องการประเภทความจำประเภทการเรียนรู้และประเภทเวทมนต์ข้าทำไม่มา2 ครั้งติดต่อกันแล้วนะ อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรที่ข้าต้องการข้าจะลองเสี่ยงดูอีกครั้ง ซูเย่สูดหายใจเข้าลึกๆและออกจากพื้นที่ซากปลักหักพังในทันใดเขารีบกลับมา แสงสว่างและวิญญาณพรสวรรค์บนแท่นบูชายังคงอยู่ที่นั่น พวกมันไม่ได้หายไปไม่เลว ซูเย่คิดกับตัวเองเขาโยนกริดเวทมนต์ที่เป็นของฮากลงบนแท่นบูชาแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในตอนแรกข้าไม่ประสบความสำเร็จกับอินทรีทองและกริดวิเศษต่อมาอินทรีทองคำสามารถถวายเครื่องบูชาได้สำเร็จเนื่องจากเคเออร์ตันตัดสินใจให้เงินค่ามีการเปลี่ยนแปลงความเป็นเจ้าของและสิทธิ์ในการใช้งานแล้ว ซูเย่วางกริดวิเศษของเซนาตไว้บนแท่นบูชา หมอกสีขาวขนาดเล็กโผล่ออกมาจากกริดวิเศษและเข้าไปในแท่นบูชาจากนั้นวงกลมแรกสว่างขึ้นและกรวยบนแท่นบูชาก็สว่างขึ้นเหนือสี่วิญญาณพรสวรรค์ในแถวแรกแถวที่สองมีวิญญาณพรสวรรค์4ตัว หนึ่งคือการปลุกความสามารถด้านเพลงที่เขาเคยเห็นมาก่อน อีกประการหนึ่งคือการปัดทุกของแรงบันดาลใจซึ่งเหมาะสำหรับงานศิลปะทุกประเภท อีกประการหนึ่งคือการรับรู้สีซึ่งเหมาะสำหรับการทาสี อันสุดท้ายคือร่างกายพายุซึ่งเพิ่มความเร็วในการวิ่งความเร็วในการโจมตีและอื่นๆด้วยระยะขอบเล็กน้อยมันเป็นพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักรบ นี่กำลังท้าทายเข้าอยู่ใช่ไหมซูเย่กัดฟันด้วยความเกลียดชัง การเสียสละทั้งสามนั้นเป็นพรสวรรค์ทางศิลปะหรือความสามารถของร่างกายในการต่อสู้ สมบูรณ์แบบข้ามีข้ออ้างที่จะทำการทดลองต่อไป โดยทั่วไปผลของการสังเวชจะดีขึ้นเมื่อจำนวนสิ่งของเพิ่มขึ้นแต่ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนจากปริมาณเป็นคุณภาพด้วยตอนนี้บนแท่นบูชามีอินทรีทองคำ200เหรียญและด้วยแหวนวิเศษราคารวมถึงอินทรีทองคำ 1,000 เหรียญด้วยการเพิ่มขึ้น10 เท่าข้าเชื่อว่าข้าควรจะได้รับรางวัลที่ดีกว่านี้ ซูเย่กัดฟันและวางแหวนวิเศษบนแท่นบูชา แหวนวิเศษปล่อยหมอกสีขาวที่หนากว่าสิ่งของอื่นๆและถูกดูดเข้าไปในแท่นบูชา จากนั้นวงแหวนวงแรกสั่นเล็กน้อยและแสงสีขาวรูปกรวยถูกถอนออกพร้อมกับวิญญาณพรสวรรค์ทั้ง8แสงของวงแหวนแรกรีลงและกลับสู่สภาวะสงบ การแสดงออกของซูเย่ไม่เปลี่ยนแปลงและหัวใจของเขาก็เต้นแรง ทันใดนั้นวงแหวนที่สองของแสงก็สว่างขึ้นและแสงรูปกรวยที่สว่างกว่าและใหญ่กว่าก็ปะทุขึ้นและวิญญาณตัวน้อย4ตัวก็ปรากฏตัวขึ้นภายใน ซูเย่สูดหายใจเข้าลึกๆและเหลือบมองดูวิญญาณโดยกำเนิดทั้งสี่จากนั้นเขาก็อดยิ้มไม่ได้ โอกาสเปลี่ยนแล้ว ในบรรดาวิญญาณโดยกำเนิดทั้งสี่นั้นแท้จริงแล้วมีวิญญาณโดยกำเนิดนักรบ2ตนและวิญญาณโดยกำเนิดที่มีเวทมนต์2ตนไม่มีวิญญาณที่ไร้ประโยชน์แม้แต่ตนเดียว ตนหนึ่งมีความเชี่ยวชาญในทักษะการต่อสู้ซึ่งอาจทำให้เชี่ยวชาญในทักษะการต่อสู้มากขึ้น อีกตนคล่องแคล่วว่องไวและควงอาวุธได้คล่อง อีกตนคือพรสวรรค์ประเภทไฟ การเผาไหม้มันเพิ่มพลังการเผาไหม้ของคาถาประเภทไฟทั้งหมด ตนสุดท้ายคือพรสวรรค์ด้านเวทมนต์มานาพรั่งพรูมันเพิ่มการไหลของมานาในแผนภาพอาเรเวทมนต์ซึ่งหมายความว่ามันเพิ่มความเร็วในการร่าย ซูเย่หยุดยิ้มไม่ได้เพราะพรสวรรค์ของมานาพรั่งพรูเป็นทักษะการต่อสู้ที่หายากและทรงพลัง ความสามารถของมานาพรั่งพรูสามารถลดเวลาร่ายคาถาทั้งหมดลงได้1วินาที นี่หมายความว่าคาถาใดๆที่สามารถร่ายใน1วินาทีสามารถร่ายได้ทันทีหลังจากมานาเพิ่มขึ้นมีคาถามากมายที่สามารถร่ายได้เพียงวินาทีเดียวแม้ว่าส่วนใหญ่จะไม่ทรงพลังก็ตาม ซูเย่ไม่อยากจะเชื่อมันเขากระพริบตาและมองใกล้ขึ้นก่อนจะยืนยันว่าเขาโชคดีมากในวันนี้ ซูเย่จ้องไปที่การเผาไหม้และมานาพรั่งพรูเขาไม่ได้คิดมากและตัดสินใจเลือกอย่างหลัง แม้ว่าการเผาไหม้สามารถเพิ่มพลังของเวทมนต์แห่งไฟได้ แต่ก็เป็นเพียงในแง่ของปริมาณเท่านั้นดูเหมือนว่ามานาพรั่งพรูจะเปลี่ยนปริมาณแต่ถ้ามานาพรั่งพรูรวมกับคาถาทั่วซึ่งสามารถลดเวลาในการร่ายลงได้2วินาที ก็สามารถร่ายคาถาฝึกหัดที่คุ้นเคยเหล็กดำและคาถาระดับทองแดงได้ในทันที แม้แต่คนที่แข็งแกร่งอย่างนีเดิลก็ไม่สามารถร่ายคาถาฝึกหัดได้ทันที ราวกับว่ากลัวว่ามานาพรั่งพรูจะหายไปซูเย่ก็เอื้อมมือออกไปจับวิญญาณตัวน้อยทันที ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสวิญญาณพรสวรรค์วิญญาณพรสวรรค์ก็ลืมตากระพือปีกและกลายเป็นแสงที่เข้ามาในนิ้วของเขาซูเย่รู้สึกว่ามีบางอย่างปรากฏขึ้นในหอคอยเวทมนต์ของเขา แสงจากแท่นบูชามาบรรจบกันและวิญญาณพรสวรรค์ทั้งหมดก็หายไป ยอดเยี่ยม ซูเย่แทบจะไม่สามารถควบคุมความตื่นเต้นของเขาได้เขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะได้รับวิญญาณพรสวรรค์ที่หายากมานาพรั่งพรู ในโลกของผู้วิเศษความเร็วในการร่ายไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่กำหนดการต่อสู้แต่มันเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดอย่างแน่นอน สำหรับผู้วิเศษ100ร่างกายวัวเวทมนต์ไม่ดีเท่ากับ1มานาพรั่งพรู